โอ้ยก็คือวันนี้ถ่ายงานอะ แล้วคิดว่ามีรองเท้า แต่มันไม่มี แล้วตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาจ้า นัดถ่ายงานตอนเที่ยง ฉันคือต้องวิ่งไปซื้อ รองเท้าในเวลา หนึ่งชั่วโมง คือเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะทันไหม ขอซิ่งก่อนนะคะ โอ้ย แล้วฉันติดไฟแดงอีก my god หนึ่งนาทีใจเย็นนะแม่รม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 ทันละจ้า ในเวลา สิบเอ็ดโมงสิบหกนาที เดี๋ยวดูสิว่า ฉันจะซื้อรองเท้าเสร็จกี่โมงไอ้กรี๊ด ตรงนี้มีด้วย รับงานอยู่นะเนี่ย ได้แล้วหนึ่งคู่ พี่เขาอยู่ไหนอ่ะ เออ ฉันได้แล้วแต่ฉันอยากได้ด่วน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 จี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 สีแดง ฉันได้แล้ว น้องเรียบร้อยจ้ะฉันอยากดูมันติดอ่ะ หมวกหมวกหมวกคุณลิมา เอาเอา เอช แอนด์ เอ็ม ละ เขายังเจ็ดสิบ ได้แน่นอนรวนรวนรวน เสร็จแล้ว ได้มาแล้ว ช่วยชีวิต ครึ่งชั่วโมงถึงบ้าน เริ่ม สามสิบแปด ยังไม่ได้ออกจากเซ็นทรัลเลย กรีสกรีสกรีส โอ้ ช่วยแม่ด้วยนะลูก ทำมาหากินนะคะวันนี้ อ้าย สี่สิบสามแล้ว ถึงแล้วจ้า Mission this complete This happened สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เย้ ฉันถึงบ้านทันเวลาจ้ะ รอตายเราจะมาแม่ถึงทันเที่ยงนะจ๊ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ช้อปปิ้งภายในเวลาแบบรวดเร็ว
ไว้มารอชมกันนะจ๊ะว่าวันนี้แม่มาถ่ายงานอะไรกับคุณลิมา ไว้ติดตามชมกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ